พันตำรวจโทจิตต์ ศรีโยหะ มุกดาธนพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ได้มอบหมายให้นางกัลยากร สุขสานต์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยนายนิรุต วงษาเนาว์ ผู้อำนวยการกองช่าง และนายสิทธิศักดิ์ อักษร รักษาการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหาร ลงพื้นที่สำรวจถนนระหว่างบ้านห้วยลำโมง ตำบลคำบุก ไปโคกปงเปือย ตำบลนาโศก กรณีที่ได้รับร้องเรียนจากประชาชนว่ามีนักเรียนขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มระหว่างทาง ซึ่งเป็นถนนอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร โดยนายเฉลิมพล มั่งคั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้มอบหมายให้ปลัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคำชะอี ปลัดฝ่ายความมั่นคง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำบก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้าน ลงพื้นที่ชี้จุดถนนสายดังกล่าว ด้านนางกัลยากร สุขสาร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า ในเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารจะนำเครื่องจักรกลลงพื้นที่ปรับปรุงพื้นผิวจราจร เกรดบดอัดถนนให้กับชาวบ้าน เพื่อให้ได้สัญจรไปมาอย่างสะดวก เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ทั้งนี้จะได้ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทำหนังสือเร่งด่วนเพื่อของบประมาณก่อสร้างถนนดังกล่าวให้เป็นคอนกรีตลาดยางต่อไป นางกัลยากรกล่าว